ผีวิน
อืม
ฉันไงคุยกับผีวิน
อ่าโอเคตอนนี้เราก็คือในเกมมาครับแล้วก็แบตก็เหลือแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้จะเล่นได้นานแค่ไหนโอเคเล่นได้นานยี่สิบห้านาที สิบห้าปีโอเค
อืม
โอเค โอเคเราน้องเราเข้าเกมวันนี้คือจะไปเยี่ยมแมปของน้องที่ไม่ใช่แมปบ้านที่เราไปรีวิวแล้ว
เออ อืม
เอาที่อื่นว่า ก็หยุดกันไป โอเคตัดไปตอนเข้าเกมเลยกัน โอเคบ๊ายบาย
เอา
โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในแมปน้องของเราแล้วนะ
ไม่ไว้นะว่าไม่ที่ทำไมนะนี่ทำไม่ได้
รู้ถ้าเราคงจะเล่นได้แค่ไม่นานโอเค ค่อยไปลงคลิปวันพรุ่งนี้เลยกันบางทีตอนนี้ก็พรุ่งนี้แล้วน่ะ
เข้มมาดาวตายเป็นโก
โอเค
เป็น
อ่าโอเคตอนนี้เราก็มาเล่นไม้ครับสร้างบ้านอ่ะ
หมดอ่ะ ตัดไม้ก่อน
ไปแบบ
สร้างไม้ฉันจะทุบหัวแก
ซึ่งอะไรเดี๋ยวว่าเออยังชั่วได้แต่ตอนนั้นมันเจ็บมากระดูก
อู้ไม้ของข้า
มันเลยไปข้างก็ตาม
ไม้ของข้าที่กันได้ไหม
ได้คนคนคนนี้แต่นี่ก็
ตัดไม้ ซิมูเลเตอร์
อยากจะไป เดี๋ยวว่าการพูดนี้ถาม แต่ทางคนนี้ถามว่าไปทำไมโอ้ไม่ จ้าจ้า
ฉันเป็นเจ้าของเว็บต้องให้ฉัน
เอาก็เออก็ย่าเยอะแต่ว่าไปตัดบ้านก็
เอาไม้กลับมาเลย
ไม่
เก่งใจแต่เฮ็ดแต่ว่า
ฉันไม่เอาไม้ให้เธอหรอกเพราะเธอมันกระจอกกากโง่ขี้ควาย
เออ นั่นแหละบอกว่า
เดี๋ยวพวกก็ปาไปตายแล้วเขาไม่ตกเลย
ว่าที่ตอนนั้นที่มันมาแก่มาเขา มันบอกว่ามันมาหลับให้แกเขาปั้นแกบางคนแต่บางปั้นคนอะไรอย่างเงี้ยเลย ผู้ชายมากคนหนึ่งเหมือนมัน
โฟกัสปาไปโค้งไม่ตกน้อยหรือมาก็เอาตัวตามมาไปกันหน่อย
หลับให้มา มันก็ไปที่ว่าหมอตั้งเร็วตั้งแก่
เร็ว
อีกอย่างหนึ่งมาละ
โอ้ทำไมอย่างนั้นรู้ไม่ใส่
มาเออมาละ
ซอมบี้ตีแล้วตายโค้งหายมาเลยนะ
เออได้ได้มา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 คน
ตอนแรก
แต่ทำไมไม่ดีงานให้ไปอยู่เคาน์เตอร์กินวางยังไม่เป็นเคาน์เตอร์
กด อันนี้
เออเดี๋ยวหมอ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
แต่ทำไม่ได้อะไรหมอผู้ชาย
เนี่ยไม่ได้ทั้งหมูได้ทาเจ็ดตัวสีชมพูก็ทำไม่
ไม่ไม่นั้นหมอพี่ อะไรหมอพี่หมอพี่คน
เบื่อแล้ว
หลักยังไง
อยาก
อีเจ้านุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเหมือนกี้
งาพี่บูเจ็บ
น่าไม่รู้นี่เออ
แล้วก็ตูด
ไม่รู้จริงๆเลยนะคุณมาก
หลักเปลี่ยนใหม่
อยาก
มากร่าง
ไอ้ตาเจี๊ยตาเจี๊ยไอ้ตา
โอเค มาเลยกันจักเลยค่ะ
ไม่แน่ ไม่แน่
สปีดลันสปีดละ
คงบอกว่าหมอเบน
อะไรครับเนี่ย
ตอนแรกคิดว่า
มือ
ช่างมัน
หมอเบนคิดว่าคิดว่าผู้หญิง
ฉันเจอแม่มด
ไม่ใช่เจอหมา
ว่าผู้หญิงว่าไม่ได้เอาผู้ชาย
เจอแม่มด
เดี๋ยวเบนเนาะ
ฮะแม่บอกเจอเบนนะ
เจอหลอกเจอ
อ๋อ
งูให้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อค่ะ เออหมอผู้ชาย น่าว่าอยู่ที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ ได้สามเดือน น้องปิ๊กน้องปิ๊กส่วนไปอะไรน้องปิ๊กส่วนไปดู
น้องไปกันอยู่ไหน
อืม
อยู่ในถ้ำนี่ กระโดดลงมาละที่พวกก็จะพบแสงสว่าง
เฮ้นี่แหละตอนนี้ นั่นแหละนี่แหละตอนนี้เอาขึ้นมาให้ห้าไม้ไอ้นั่นนำรวนแจ้งว่าห้องเมย์ อืมขึ้นใส่แล้วมามา ใส่ขวดมาให้ <laughs> ต้มน้ำร้อนใส่ขวดเอามามาแล้วนี่
นั่นใช้นั่นใช้ขวดมันขวดยาวเลย
ฮะ มานี่ขวดนี้ มาขวดขวดใบนี้เลย
ก็เอา
ขวดน้ำนะ
แล้วพอเดินไปฟังเร็วเดินไปสักฝั่งนึง ถึงเราจะหลอดเดินไปอีกฝั่งนึงเดินไปอีกฝั่งนึงตรงข้ามกันไปกัน นั่นแหละถึงไปเราสามารถทุบ
เออได้ได้
แป๊บนึงพี่กันค่ะ
บล็อกได้
มา
อย่าเพิ่ง
ไม่เอา
อันนี้ทุบได้แล้วโอเค
เออ โอ้ย
ไปเดินขึ้นไปเลย
ไอ้ไอ้นวล นวลไม่ได้ อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้
อุ้ยมันฉายธนูเทพว่ะ
โอ้ โอ้ไม่เอาว่า
มันตายแล้ว
เดี๋ยวมันเอาขวดมา
ก็ ผมก็จะเอาดาบมา
อืม
มาอยู่
เออนะจริงแน่เออจริง
เพราะว่าต้องการตกธนู
ว่ามัน
เอาไปทำอะไร
ไม่รู้แค่เอาไปชิมเพื่อได้ธนูจาก
อืม
เกม ตัดไม้ตัวดีกว่าไหม
อืม ไปตัก
เราจะไม่สร้างบ้านก่อนนะพอสร้างบ้านเอาไว้ที่หลัง
เอาก็เราไปตัก จ้า
ทำให้เดินตามหลัง
จ้า
เออเออโอ้ shit โอ้
จ้า
shit ลงมาแล้ว ขี้แตก เป็นเลเวลหนึ่งแล้วเย่ เร่งหนึ่งแล้ว เย่เลเวลหนึ่งแล้วยูฮูฮู
ได้ผิดทางจัง
จะจะตบหัวเธอ แล้วก็เราจะสิ่ง
เดี๋ยวจะข้ามแม่น้ำไปเอาอุ่น
ว่าเราจากสิ่งที่มีค่าในเกมแม่ครับมันก็คือไม้แต่เราไม่มีไม้เราก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่มีหินเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย หรืออาจจะไม่ เพราะว่าเราเข้าห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำไม่ได้สร้างจากหินได้สร้างจาก คอนกรีต ไร้สาระไปเรื่อย เผาไม้เอาไม้เผาไม้โคตรโง่เลย ไม่เลย เราไปไอ้ โย หกพันล้านล้านเซล
อุ้ยต้นนี่ดอกไม้หายาก
โอ้ซอมบี้มันเดินมากันเต็มเลยมันเดินมามันจะฆ่าฉัน
ใช่
เดินโอ้โหมันเดินมาเป็นบอยแบนด์เลย
ไม่ใช่
ไปไปต้องเออ โฟกัสมาที่เมืองเดิมเลยเพื่อนกำลังปักท็อต รวยเหมือนทักษิณไปซื้อเครื่องบินไอพ่น
เก็บดอกไม้ เรียน
ทะเบียนวนไล่ชนประยุทธ์ โอ้ยกันหิว
นายกต่อยกับนักธนู
โอเค โอ้ ผมก็ไปต่อยกันมาแล้ว เป็นทำดินทานอยู่ใต้ถ้ำนะก็เป็นคือมนุษย์ถ้ำเอาตายบนตะกิวลิตัน
เลือกเอ็มพอดีเลย
ใช่ ว่าบอกไม่ดูกินได้อิ่มเลยตายผล
ไม่มีกันนะ
เปลี่ยนอยู่ใต้เมืองเลย
ที่เดิมเลยเหรอ
ใช่ที่เดิมนะ โอเคเปิดทางลง นะ แต่บักทอดอยู่ มองเห็นแสงสว่างมา โอ้
ไอเกียเลยนะ
ตกทอง อ่าโคตรเจ็บเลย เจ็บปวดเหลือเกิน ทำไมไอ้เกียตัวนั้นมัน ต้อง
บ้าไป เป็นตัวสาวดีกว่า
นี่ไอ้ชาวเดี๋ยว ในโฟกัสอยู่ มันโฟกัสอยู่ไหนวะ
แล้วก็อยู่ที่ซากต้นไม้ล้อม
เออ
มีเกะด้วย
มันจะเป็นไปนั่นจะเป็นกุดกุดอะไรตรงนี้ออก
เรื่อยๆวางวางแล้วไม่มาอ่านกฎหมายหรอกค่ะ ตัดไม้ที่ไม่ตัดไม้
กุดมาแล้วไอ้ยาผีมาแล้ว อืม อือเห็นไหมว่าแล้ว โฟกัสเดินไปหาโฟกัสแล้ว โฟกัสอยู่ไหนอะ แต่ว่าต้องมีแผนที่ไปหาเลย พอจะเล่นกันอยู่แบบนี้คงหากันไม่เจอ ผมก็เห็นไปกันมาไปกันอยู่ในป่า อุ้ยอุ้ยมีแกะด้วย
มันตอกนะ
ใช่ก็ตอบ
เฮ้ยเดี๋ยว แกกี่ตัว
สามตัว แต่ตอนนี้
แกะ
สามตัวอ่า โอเคไหมคะ เดี๋ยวมาเป็น หาผม มันเจอหมาป่าด้วยล่ะ ไอตัวที่ไม่มีกระดูก พี่นายหิวแล้ว เดี๋ยวกินเนื้อซอมบี้กัน
ลูกบอกไปพี่กันตาไปเป็นอวตารได้ไหม เดี๋ยวไม่อยากให้พี่กันจับพี่พี่ว่าดีก็ได้นะ ตรวจให้แล้วก็จับที่พี่เบบีเองก็ได้
เดี๋ยวเพื่อนที่พี่ไปที่โฟกัสเอง มาแล้ว
ไม่ตาม
ไม่ได้
ว่าง
<laughs> เบื่อไปแล้วนะ จะดูดลงจะดูดลงไปงูแบบนี้มีหวังตายนะ แต่พี่ก็ไม่ตาย โอ้พระเจ้า จะเรียนจะไว้ทำไม อ่า อิ่มเลยทีนี้อิ่มแบบขี้ขี้รั่วเลย ขอโทษด้วยสำหรับคนที่นั่งกินข้าว โอเค
พี่กันนี่
มาเบือ
โอ้ยอยู่บนต้นไม้สูง
แล้วไง ดีคุณเด้อฉันจะฆ่าเธอเออ เธอพอมีอาหารอะไรให้ฉันกินนะบะ
มีแต่เห็ดของกิน
เอามานี่ โอ้ฉันมาล่าปลาก็ได้อุ้ย เดี๋ยวเห็นมีเนื้อแกะมีฐาน โง่อยู่ได้ ก็ทำเนื้อแกะเผาเลยครับ
ใช่
แต่ว่า
ปกติเขามีกันนะ เซฟ
ตั้งใหม่
ตั้งใหม่เลย
อยากได้ควาน
มาเอาต่อ เอาขวานขวานขวาน พอดีว่าเป็นกันใจดี เอาไป ผมก็ไม่ชอบอ่ะ เอากลับมาเลย บอสไม่หินมาใหม่เลยนะกล้ามาด้วยนะตอนนี้เรียน ผมก็เห็นที่ไหนที่มันมีทำมาก
วันนี้เนี่ย นี่
ๆไม่ไม่ต้องการหินแกต้องการหาถ้ำจะหาแหลกที่ถึงเดี๋ยวจะได้ก็คือหยุดแหลก เอาไปเกียร์หยุดหิน อันนี้เจอพักทำเลยเหรอ เอออืมหือแต่จะให้ทำมาแค่นี้นะ เขาลังไม่ต้องให้เถอะ ได้
ที่พี่กันบอกว่าอยู่บนขวด มันมีทางถึงขวด
ให้หินมาแค่นี้ อืม จริงดิไม่มีไม่มีไม่มีถ้ำ เอาจริงไม่เลย เกินมันก็มีทำอยู่นะมา เดี๋ยวจะได้ติดต่อไปหาแล้วก็ได้คุดทันทีเลย กระโดดเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยา โอ้เล่นเรือดิกันเรืออยู่ด่ะ โคตร น่ากลัวปกติเวียนนัดเดียวก็ อ้ายเจ้าเหล็กลูกรัก อุ้ยไอ้ยา แล้วก็ไปเจอแรกแล้วก็หาหมาขโมยนะ หย่าเขาลองหย่า อย่าตีกันด้วยนะเกมก็ตีกันนัดเดียวตายแล้วเขาลงช่วยด้วย
แบบนี้ไหม ร้านหญิง
ก็เดินเข้ามาใกล้ๆเปียเลยที่ควายมันนี่เปียเลยที่ไม่ไหวใจพวกกันเลย ออกแบบ
แต่พ่อของนายงู
อะไรโยนโยนกันลงไปเก็บก็ทุ่มไปกัน โอเค เกือบไปเลยเที่ยว เดี๋ยวทำปกติเรียนที่ที่เรียนตาย
หัวก็ไป แม่ดีใช่ของมันดี
เดี๋ยวเขาไปหาหมาเจ้านี่ก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาแล้ว นึกกลับไปทอด
อะไรรู้มั้งเหรอ แต่เขาก็บอกว่าอยู่บ้านน่ะเดี๋ยวฟ้าได้ไหม
ขวานหาได้เผื่อ
มันยวดเอง
เออก็ก็หาไงดึงอย่าไปดึงขวานเลย โอเค
ว่าแล้วเดี๋ยวพูดไปทำไม
ทำไมอ่ะ
นี่นะ
อย่าทำไมมันละลายเนี่ย เดี๋ยวโฟกัสเป็นคนดีคนโง่เลย ก็เราไม่ใส่ ให้เขาเอาไม้ทางบล็อกมาว่างมันเนี่ยไม่แปรรูปก่อน
จะนี่หาเครื่องดื่ม
มีแต่ไม้จังก้นโฟกัสตายจังก้น
นะคะ
เฮ้ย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  นะโฟกัสเจออะไรนะ ก็เจออะไรนะ มันเจอขี้แมวเหรอ อี
จังเดี๋ยวเราเอาได้
กลับไปที่บ้านเราก็ อ่าตอนนี้ก็สร้างบ้านเสร็จแล้วโอ้ลืมอัดคลิปโอ้ไม่นะโอ้โหโคตรเสียใจ โอ้ไม่ลืมอัดคลิปโอ้ไม่นะสร้างบ้านเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเราสามารถเข้าไป ไม่ใช่แบบนี้สิ คือแบบมันต้องแบบอืมแบบนี้หรือเปล่า เออใช่แบบนี้แหละ ก็ ก็พยายามเข้าไปตรงนี้ พยายาม ใช่แล้วก็ กดว่ายน้ำใช่กดว่ายน้ำกด ว่ายน้ำกดสองครั้งโอเค เมื่อเราเข้ามาได้ใช่ไหมก็เปิดประตูบ้านลงมา เป็นบ้านที่ นิรภัยจริงๆแล้วพอจะขึ้นมาก็ขึ้นมาเลยแล้วก็ ตรงนี้แล้วก็
แบตมันก็เหลือห้าเปอร์เซ็นต์
เดือนเดือนเลือกเก้าเปอร์เซ็นต์ มันตัวอะไรกันไปกัน เยี่ยมเลยมี creeper พิเรนแถวนี้กำลังจะฆ่าตัวตายด้วย ไม่เป็นไรฉันฆ่ามันได้ทันแล้ว ตูดุงดุงลุงตูไอ อุ้งอุ้ง กระตุกอะไรตอนนี้วะเฮ้ย กระตุกเกินอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกระตุกไปตอนนี้แม่งจะตายอยู่แล้ว โหดูมันเอาธนูปักสิครับโอ้โห ตุกเลยตอนนี้
อยากเรียนต่อเลยนะ
อยาก
แบตหมด
พยายามว่ายน้ำลงไป
แบตมันก็เหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้วจ้า
ครับผมมาแล้วครับ มันคือปัตโต มีการสร้างบ้านที่ทุเรศที่สุดแล้ว มันคือประตูนิรภัยนะแต่โฟกัสขึ้นมาโฟกัสไม่สามารถขึ้นมาได้ยกเว้นว่าโฟกัสจะเปิดนะ รู้ไหมว่าถ้าโฟกัสจะขึ้นมาหรือว่าข้าไปรู้ไหมท่านบือ เปลี่ยนทำเป็นประตูนิรภัยอย่างดีเลยคือแบบ ซอมบี้หรือตัวอะไรก็ฆ่าไม่ได้หรอกจากพวกเรา เพราะพวกเราว่ายน้ำได้ คือตอนแรกปีนบันไดขึ้นมาใช่ไหมแล้วโฟกัสจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไปหน้าไม่ได้โฟกัสก็ต้องปิดแท็บดอก่อนจะได้เป็นนิสัย เออ creeper creeper อย่าระเบิดเป็นนิสัยนะ สวัสดีน้อง creeper ที่รักแมวทุกตัวสวัสดีน้อง creeper อืม โอ้ย โอ้ยเหนื่อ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 ย ท้องแล้ว โอ้โห บอกว่ามีเอ็กซ์ลอตด้วย แล้วก็ตักเอ็กซ์ลอตกลับบ้าน เต้าอ้วงเต้านกเอ็กซ์ลอตเนาะเอ็กซ์ลอต อยู่ใกล้เตียงกันไป คือมันต้องขุดตรงนี้นะแล้วก็ กดนอนอ่าก็จะได้อด นะ แบตเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะ โอเค เฮ้ย โดนอะไรตีวะ ทำไมนอนไม่ได้ ทำไมฉันนอนไม่ได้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  ฉันเลี้ยงเอ็กซ์ตลอดมาเลี้ยงให้พวกนายกินแต่พวกนายก็น่าจะไม่กินเพราะฉันมันโหลเออตายปะ อู้โอ้โหเละเป็นขี้อ่ะ โอ้อย่ายิงมานะ เอานะ พาชนะ อุจจาระอืม มันตายจนได้ ผมก็แล่เลือดไปกันล่ะ เป็นเลือดที่เหลือน้อยนิดแล้วน่าเอาตีนแล้วน่าเอามือไปตีมากเลยแบบเอามือไปแตะนิดเดียว ตายแล้ว อ้าไม่อิ่มทีโว้ย ทำไมถ้าไม่เปลี่ยนต้องว่างน้ำ เพราะคือมันจะได้เป็นทางออก ทางคาแบบนิรภัยไง อย่างนี้เราก็จะลงมาตรงนี้ถึงว่ายน้ำมาถึงเปิดประตูถึงลงไป แต่จะขึ้นไปก็ขึ้นมาเลยแต่ว่าถ้าไม่ปิดประตูมันก็จะขึ้นไม่ได้ก็ต้องปิดประตูก่อนเพื่อที่จะเป็นนิสัย
เอาออก
มัน มันทำให้พวกซอมบี้ไร้ความมันไม่ได้นะ มันปลอดภัย
เห็นไหมบ้านออกกัดพัง
มามันไม่พังมันปลอดภัย ไม่ได้เบิร์นเก็บมันเองอ่ะ ปกติเบียนมีทางอิสลอดด้วย นี่ปกติเบียนมีทางอิสลอดด้วย อยากจะสื่อไหม แอะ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 
เออ เออ
มาเบียนไม่ขายหรอก
ทำไมอะ
พอไปกันนะล้อที เบียนไม่ขายหรอก ไม่ขายหรอกนี่เอามาเอาเอาไปดิเอาไม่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 เอา
หยุด
อืม
พี่กันนะ
มันก็บอก stop stop
ออกเกมหรอก
อูจี อูอา อูอาอูจี กิน กะเพราเผ็ด กินม้าตับเป็ดเออ เออจริงด้วยเออมันน่าจะเออจริงแต่ว่า ฉันชอบกินแมวเฮ้ย เอ้ยเปลี่ยนค้ายละข้างเอาไหมเอาไหมค้ายละข้างเอาไหมเอาไหมค้ายละข้างนี่เอาไหม
ก็วันนี้หลักข้างหนูก็หนูก็หยุดไหม
อือ อือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวละข้างไปอยู่ที่บ้านได้ไหม ขอบคุณบ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาตามมาถึงบ้านเลย เพราะมัน
ใครก็มวยนะ
อืม อืมอืมอืม โอ้ย สเกลตันโง่ แกมันกระจอกไอ้กระดูกปกเปียก
ฉันต้องใกล้เข้าบ้านหนูก็มาเขาก็จะรู้ว่ามีมีการเข้าบ้านหนูก็มา
เพราะอะไร
ตัวก็จะได้ยินเสียง
ดิ้งนอง เสียงมาแล้ว
กดกระดิ่งเพื่อจะเพื่อจะเอาของมาตั้งให้หนูก็ในกล่อง เอ๊ะอะไรนะ
โคตรเหม็นเลย อ้า
หนูยังไม่ได้กินเลย
หนูจะตาย แล้วก็กำลังจะตาย
ว่ามีเรอบีซิเกอร์อามีซิเกอร์อามีซิงเกอร์เงินนังกังเก
ยงแยงยงแยงในชีวิตเธอ ก็โทษทีเขาไปเป็นมะเร็งกิงกองบำลองกองแกงมาลองมะเร็งมักมาลองปองแปงยงแยงยงแยงในชีวิตเธอขอโทษทีเขาไปเป็นมะเร็งกิงกองมาลองกองแกงมาลองมะเร็งมักมาลองปองแปงยงแยงยงแยงในชีวิตเธอ ตอนเป็นผีบ้าวงอะไรจะบ่เจอบอกกันเลยบอกกันว่าทำไมพี่กันต้องเอาละข้างไปจุ่มน้ำด้วย <laughs> ละข้างจุ่มน้ำว่าแบบพี่กันต้องการน้ำไง เดี๋ยวตักมาเลย ใช่ไหม เป็นบ้านหลังแหลกมาบอกกันว่าแต่หลังแหลกอยู่ดะ ใครมาอุดไม้หน้าบ้าน เปลี่ยนจากคาคนนั้นเออ เนอะอาริกาโต ฉันจะทุบหัวแก ตายซะนี่ไม่ใช่กู แล้วมันก็ตายจริง โอเค โอเคเขาบัตรมาแล้ว โอเค
นี่ก็คือหน้าบ้านของก็นอนมันก็จะเป็น ล่าง
ไม่เชื่อ เงี้ยเงี้ยเงี้ยงับงับงับดีโว จริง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 จับจับจับจริงจริงกูจริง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 จับจับจับจริงจริงจริง ปกตินี่รู้ไหมเป็นการเลี้ยงเอ็กซ์โลไว้ล้างบ้านนะนี่ ว่าไม่รู้หรอกเป็นการเลี้ยงไหน ว่าไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้ใช่ไหม
แต่ก็มองอ่ะ
โอ้โหเขาลองอย่ามาขโมยแล้วเป็นกันหลักมัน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 โอ้ไม่นะแบตเป็นกันก็จะหมดแล้ว